วิทย์ดีเด็ด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีครับผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสิมานจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับมีเรื่องราวเด็ดๆเรื่องราวโดนๆนะทั้งเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมรวมไปถึงสิ่งแวดล้อมด้วยนะอยู่ในรายการนี้แล้วรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะไม่ยากเลยนะเข้าไปที่ YouTube ของ RMUTP Live นะครับอย่าลืมเข้าไปกด Subscribe นะและอย่างที่สองเลยก็คือกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live ตรงนี้ครับอ่ามีเรื่องราวนะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจสามช่วงรายการสามเรื่องเด็ดๆที่นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังวันนี้ครับช่วงแรกเลยวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังมีเรื่องราวครับนะสุดฮือฮาครับเมื่อ เอ ไอ สามารถตรวจสอบคุณภาพข้าวทดแทนแรงงานคนเอาแล้วไงนะครับ นะเมื่อก่อนเนี่ยนะสมัยที่ไม่มี เอ ไอ ก็ต้องใช้แรงงานคนถูกไหมครับแต่พอมามี เอ ไอ นะครับกลายเป็นลดกำลังจำนวนคน นะครับลงไปเมื่อมี เอ ไอ เข้ามาช่วยนะคุณผู้ฟังและไม่น่าเชื่อว่า เอ ไอ ก็มาถึงในวงการของการตรวจสอบคุณภาพข้าวนะคุณผู้ฟังเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งว่า เอ ไอ นี้ก็จะทำอย่างไรในเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพข้าวนะไปทดแทนแรงงานคนอีกต่างหากนะครับช่วงที่สองเลยวิทย์ทั่วไทยครับมีเรื่องราวนะครับจากปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะกำชับให้ควบคุมจุดความร้อนเกิดไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือนะครับพร้อมขอความร่วมมือประชาชนช่วยกันหยุดการเผาเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะเดี๋ยวนี้นะก็มารณรงค์ในเรื่องราวของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเดี๋ยวนี้นะบางที่ก็อยู่ใน เอ่อไปเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับนะฝุ่น พี เอ็ม ก็ลดลงนะ สองจุดห้า แต่ว่าบางที่เนี่ยก็สภาพนะหนักกว่าเดิมนะหรือสภาพเท่าเดิมอะไรเงี้ยนะครับก็มีเรื่องราวการขอความร่วมมือนะครับประชาชนให้ช่วยกันลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตรงนี้กันว่าจะเป็นอย่างไรในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทยาโลกครับมีเรื่องราวนะครับนะกับการที่นะจะพาคุณผู้ฟังเนี่ยมาทำความรู้จักนะครับกับห้าวัตถุขยะอวกาศอันตรายเสี่ยงทำลายระบบดาวเทียมสื่อสารโลกเอ๊ะ นะแล้วขยะอวกาศที่ว่าเนี้ย นะที่มันจะไป เสี่ยงในเรื่องราวของทำลายระบบดาวเทียมสื่อสารโลกแล้วมันอันตรายเนี่ยจะมีอะไรบ้างนั้นวิทย์สถานโลกมีคำตอบให้กับคุณผู้ฟังอย่างแน่นอนแต่ช่วงนี้ไม่ต้องรอแน่ๆวิทย์หน้าหนึ่งมาเลยครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
ช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและประสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับเป็นเรื่องราวที่ฮือฮากันอีกแล้วนะครับนะตอนที่แล้วก็ฮือฮาเรื่องกางเกงยีนนะฮะติดถุงลมนิรภัยคราวนี้ฮือฮากันครับนะแต่เป็นเรื่องราวของคนไทยเรานะครับกับ เอ ไอ คราวนี้ เอ ไอ ไปป่วนอะไรอีกก็ไม่ใช่ดิ เอ ไอ นะครับไปสร้างความเซอร์ไพรส์อะไรอีก เอ ไอ ตรวจสอบคุณภาพข้าวทดแทนแรงงานคนและครับคุณผู้ฟังอ่ามาดูตรงนี้กันเลยนะการตรวจคุณภาพข้าวตามมาตรฐานกระทรวงพาณิชย์ครับคุณผู้ฟังถือเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการส่งออกนะครับที่ต้องใช้ทักษะของผู้ตรวจสอบที่เริ่มหายากขึ้นนะคุณผู้ฟังทำให้ปัจจุบันมีการคิดค้นเทคโนโลยีเข้ามาช่วยผ่านเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ นะครับการคัดแยกเมล็ดข้าวปลอมปนภายในเวลาไม่ถึงห้านาทีเนี่ยนะผ่านเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ กำลังจะเข้ามาทดแทนแรงงานคนนะครับที่ทำการตรวจสอบด้วยตาด้วยตาเปล่านะซึ่งมีปัจจัยทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนในการตรวจสอบคุณภาพข้าวบริษัทเอกชนจึงเกิดไอเดียในการนำเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับแก้ไขจุดบกพร่องในการตรวจสอบลดโอกาสผิดพลาดเพิ่มความเสถียรและแม่นยำปัจจุบันระบบ เอ ไอ สามารถทำการตรวจคุณภาพข้าวสารและตรวจสอบสายพันธุ์ข้าวเปลือกนะใช้เวลาไม่กี่นาทีก็สามารถรู้ได้ว่าข้าวที่นำมาตรวจนั้นเนี่ยสายพันธุ์อะไรมีการปลอมปนไหมนะมีการปลอมปนไหมซึ่งเหมาะกับผู้ใช้งานตั้งแต่ระดับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโรงสีและก็ผู้ส่งออกข้าวครับตรงนี้ครับคุณดวงฤทัยนิพนธ์วัฒนกุลครับผู้จัดการภาคเอกชนบริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเครื่องจะช่วยให้ทำงานได้เร็วขึ้นส่วนประสิทธิภาพสามารถช่วยได้มากถึงสิบเท่าเลยนะคล้ายเครื่องสแกนเลยนะครับและมีข้อมูลต่างๆของเมล็ดพันธุ์เก็บไว้แล้วด้วยอาจบอกได้ว่าคนใช้เวลาเนี่ยถ้าเป็นคนเราเนี่ยใช้เวลาสามสิบนาทีครับแต่เครื่องครับระบบ เอ ไอ นะใช้เวลาเนี่ยไม่กี่นาทีครับคุณผู้ฟังซึ่งเป็นประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นแต่ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายยังไม่ได้เก็บข้อมูลไปถึงตรงนั้นครับภายในระยะเวลาเพียงหนึ่งปีมีผู้ใช้งานมากกว่าสองร้อยห้าสิบแห่งทั่วประเทศนะครับทั้งการรับซื้อรับขายหรือในกระบวนการปรับปรุงผลิตไปจนถึงแพ็คถุงเพื่อขายในประเทศหรือส่งออกทำให้ช่วยที่ทำให้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการใช้งาน เอ ไอ เพื่อตรวจสอบไป แล้วเนี่ยมากกว่า สามแสน ครั้งนะคุณผู้ฟังครอบคลุมข้าวไปมากถึงหกล้านตันเลยครับขณะที่คุณภูวินคงสวัสดิ์ครับนะซึ่งเป็นประธานกรรมการบริหารและผู้ร่วมก่อตั้งนะครับจากภาคเอกชนนะครับบริษัทอีกแห่งหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เป็นลูกค้าตอนนี้มีเพียงสองกลุ่มแต่ในอนาคตมีทำมีการทำราคาให้ถูกลงนะครับเพื่อให้วิสาหกิจชุมชนเข้าถึงได้เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากวิสาหกิจชุมชนหลายแห่งต้องการสร้างแบรนด์เพื่อส่งออกส่งข้าวออกต่างประเทศนะครับซึ่งบุคลากรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคุณภาพข้าวนั้นยังหายากดังนั้นเรื่องเครื่องคัดแยกเมล็ดข้าวเนี้ยจะมาช่วยเหลือในจุดนี้ด้วยครับนอกจากการตรวจสอบคุณภาพข้าวแล้วผู้ผลิตยังขยายไปยังพืชชนิดอื่นๆนะครับอย่างเช่นข้าวบาเล่ข้าวโอ๊ตกาแฟแล้วก็อื่นๆนะรวมถึง เอ ไอ ในการตรวจสอบเชิงลึกแบบต่างๆเพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ด้วยเทคโนโลยีอันล้ำสมัยสู่ระบบที่ทำให้ทั้งห่วงโซ่อุปทานอยู่ได้อย่างยั่งยืนแหมสุดยอดเลยนะคุณผู้ฟังนะครับไม่น่าเชื่อว่าระบบ เอ ไอ เดี๋ยวนี้เข้ามามีบทบาทในการดำรงชีวิตประจำวันเนี่ยมากขึ้นนะถึงขนาดที่ว่า เอ ไอ สามารถตรวจสอบคุณภาพข้าวได้แล้วนะคุณผู้ฟังนะครับเอาแล้วนะครับคนที่แบบที่ว่าใครที่ยังใช้แรงงานคนและตรวจสอบคุณภาพข้าวเนี่ยบางทีอาจจะเริ่มหนาวหนาวร้อนๆแล้วนะคราวนี้นะครับเพราะว่ามี เอ ไอ ที่เก่งกว่าเนี่ยนะมาตรวจสอบคุณภาพข้าวเนี่ยทดแทนแรงงานคนนะจะไม่เก่งได้อะไรนะครับตรวจสอบไปแล้วมากกว่า สามแสน ครั้งนะครอบคลุมข้าวไปมากกว่าถึงหกล้านตันนะครับแต่ว่า ก็อาจจะมีข้อบ่งชี้ข้อบ่งใช้นะครับหรือว่านะครับข้อสังเกตข้อจำกัดมีหรือเปล่าตรงนี้นะครับก็ตรงนี้เขาไม่ได้ระบุมานะครับแต่ว่าก็ยืนยันการันตีมาในระดับหนึ่งแล้วนะว่าเดี๋ยวนี้ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทนะครับในชีวิตประจำวันนะครับในงานในสายงานอาชีพกันมากขึ้นแล้วนะคุณผู้ฟังนะครับเรื่องราวของ เอ ไอ เนี่ยนะนะเดี๋ยวนี้นะมากันเยอะแยะนะมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับนะแล้วก็กำลังคนตอนนี้ <laughs> อาจจะในอนาคตข้างหน้านี้ก็คงจะบอกอะไรไม่ได้นะครับไม่แน่ว่ากำลังคนอาจจะเป็นเรื่องที่จำเป็นอีกหรือเปล่านะในเมื่อมี เอ ไอ นะครับเข้ามาทำงานและทำได้ไวด้วยนะครับนะแรงงานคนเนี่ยแม้ตรวจสอบคุณภาพข้าวเนี่ยใช้ตั้งสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงนะ เอ ไอ มาทำปุ๊บ แป๊บแป๊บเดียวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับนะบางทีประมวลผลแม่นยำอีกต่างหากนะเรียกได้ว่าทำคนตกงานกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ฟังอ่ะแต่ว่าก็ขอเป็นกำลังใจนะครับใครที่ยังเป็นแรงงานคนที่ยังตรวจสอบคุณภาพข้าวนะขอเป็นกำลังใจนะให้นะครับฮึดสู้กันต่อไปแม้ว่าจะมี เอ ไอ มาแล้วก็ตามนะมี เอ ไอ เข้ามาตรวจสอบคุณภาพข้าวนะครับรวมไปถึงอาชีพสายงานอื่นๆนะครับที่ยังคงเป็นที่ นะบางบริษัทยังคงใช้แรงงานคนอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับเพราะว่านะเดี๋ยวนี้หลายต่อหลายองค์กรก็เริ่มมีการใช้ เอ ไอ นะครับเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็เหตุที่นะครับ เอ ไอ เข้ามาช่วยนี่แหละทำให้นะครับบางบริษัทก็ปลดคนงานปลดพนักงานกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับ เอ ไอ เนี่ยแหละครับ เอ ไอ นี่มาช่วยทำให้นะครับสะดวกคล่องตัวนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เป็นนะครับบุคคลแรงงานบุคลากรทรัพยากรบุคคลก็ขอเป็นกำลังใจนะคุณผู้ฟังนะสู้กันต่อไปนะครับคุณผู้ฟังนะถ้าบริษัทเขาองค์กรนะยังมีความต้องการอยู่นะครับนะยังมีความต้องการอยู่ก็สู้กันต่อไปตรงนี้นะครับนะสู้กับ เอ ไอ เนี่ยแหละสู้กับอนาคตข้างหน้าเนี่ยแหละนะครับอ่านี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังกับเรื่องราวของ เอ ไอ ตรวจสอบคุณภาพข้าวทดแทนแรงงานคนนะครับอ่ะตรงนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไป นะครับอย่างแน่นอนช่วงหน้าครับวิทย์ทั่วไทยครับมีเรื่องราวจากปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะกำชับให้ควบคุมจุดความร้อนเกิดไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือนะพร้อมขอความร่วมมือประชาชนช่วยกันหยุดการเผาเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเรื่องราวนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรไปฟังกันต่อครับกับช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
ช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธแล้วประสวัสดีครับผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะครับถ้าคุณผู้ฟังนะครับมีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากให้ผมนำเสนออะไรนะบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับผ่านทางนะหลากหลายช่องทางเลยทาง Facebook ก็ได้ครับคุณผู้ฟังพิมพ์ว่า RMUTP Live นะครับไปที่แฟนเพจ RMUTP Live มีเจ้าหน้าที่รอทักแชทกับคุณผู้ฟังอยู่นะครับหรือว่าอีกหนึ่งช่องทางเลยครับก็คือเรื่องราวของนะคุณผู้ฟังที่ฟัง รายการนี้อยู่แล้วก็ใต้คลิปเสียงที่คุณผู้ฟังฟังอยู่เนี่ยมีช่องคอมเมนต์ครับคุณผู้ฟัง นะครับถ้าเอ่อ YouTube นี้ไม่ได้ มีการปิดบังนะไม่ได้มีการปิดบังช่องคอมเมนต์นะครับก็ สามารถที่จะพิมพ์นะครับแสดงความคิดเห็นได้นะมีคำติชมมีคำแนะนำอยากให้ผมนำเสนออะไรบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับมีหลากหลายช่องทางให้คุณฟังได้สามารถติดต่อสื่อสารมายังนะสถานีวิทยุออนไลน์นะครับของ RMUTP Live แห่งนี้ครับมาถึงช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับมีเรื่องราวนะครับเป็นเรื่องของความห่วงใยนะจากปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับกำชับให้ควบคุมจุดความร้อนเกิดไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือนะพร้อมขอความร่วมมือประชาชนช่วยกันหยุดการเผาเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะบอกว่าศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน นะและหมอกควันนะครับส่วนหน้าภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ได้บริหารจัดการแนวทางการป้องกันและแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า นะในพื้นที่ภาคเหนืออย่างเข้มงวดมากขึ้นภาพรวมสถานการณ์ปัจจุบันมีแนวโน้มดีขึ้นโดยเฉพาะจุดความร้อนหรือฮอตสปอตนะครับเริ่มลดลงหลายพื้นที่จากมาตรการเฝ้าระวังร่วมกันของศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะควบคุมกับนำเทคโนโลยีและ อากาศยานนะมาช่วยเสริมภารกิจดับไฟป่าในพื้นที่ทำให้ปฏิบัติการได้รวดเร็วนะครับรวมทั้งเตรียมพร้อมอุปกรณ์เครื่องมือและกำลังพลเข้าควบคุมและดับไฟป่าอย่างทันท่วงทีทั้งนี้ขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่ร่วมกันหยุดการเผาในที่โล่งและพื้นที่เกษตรกรรมเพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยและผลกระทบต่อการท่องเที่ยวนะครับอ่ะก็ต้องว่าไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพียงจังหวัดเดียวแต่ต้องเป็นทั่วประเทศเลยครับคุณผู้ฟังร่วมใจกันนะฮะช่วยกันลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นเรื่องที่ต้องว่าเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้สถานการณ์โควิด สิบเก้า แม้ว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้นะอาจจะซาลงกันไปบ้างนะครับตามฤดูกาลเนาะแต่ว่าเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังมีเรื่อยๆนะครับทุกนะต้องว่าในระยะหลังๆมานะครับประมาณไม่เกินห้าปีนะครับหลังๆมาเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะจนถึงกับขนาดขอความร่วมมือในเรื่องราวของสวมหน้ากากนะครับที่ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เลยก็เป็นไปได้นะคุณผู้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นก็นะครับคุณผู้ฟังเองนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามก็ร่วมมือร่วมใจกันนะครับช่วยกันลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีเรื่องราวของการรณรงค์นะครับบางทีถ้าเกิดบางพื้นที่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มากๆเนี่ยนะหรือทำให้เกิดอันตรายได้เนี่ยก็จะให้ขอความร่วมมือ work from home เลยนะทำงานอยู่ที่บ้านเลยนะครับอ่ะก็ต้อง อ่าก็ต้องนะครับเป็น สิ่งที่เป็นความห่วงใยจากทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับในเรื่องราวของการร่วมมือร่วมใจกันลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตรงนี้ครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะครับกับเรื่องราวของความห่วงใยนะจากปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะกำชับให้ควบคุมจุดความร้อนเกิดไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือนะพร้อมขอความร่วมมือประชาชนช่วยกันหยุดการเผาเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับนี่คือวิทย์ทั่วไทยครับช่วงหน้าครับวิทย์สถานโลกครับมีเรื่องราวนะครับที่เราจะมาทำความรู้จักกับวัตถุขยะอวกาศอันตรายห้าชนิดด้วยกันเสี่ยงที่จะทำลายระบบดาวเทียมสื่อสารโลกเอ๊ะแล้ววัตถุขยะอันอวกาศอันตรายที่ว่าเนี่ยที่มันเสี่ยงทำลายระบบดาวเทียมสื่อสารโลกเนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยววิทย์สถานโลกช่วงหน้านี่แหละมีคำตอบนะครับไปติดตามรับฟังกันเลยครับ
ช่วงวิทย์สถานโลก
มาแล้วครับคุณผู้ฟังช่วงนี้วิทย์สถานโลกครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีครับผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะครับนี่คือวิทย์สถานโลกกับเรื่องราวที่เดี๋ยวจะมาทำความรู้จักกันนะครับจะพาคุณผู้ฟังเนี่ยมาทำความรู้จักกับวัตถุขยะอวกาศอันตรายห้าชนิดครับเสี่ยงทำลายระบบดาวเทียมสื่อสารโลกนะแล้วอย่างที่บอกครับว่าทิ้งท้ายไว้ตอนเมื่อช่วงที่แล้วนี่เองว่าแล้ววัตถุขยะอวกาศอันตรายที่ที่ว่านี้ มีอะไรบ้างที่มันเสี่ยงทำลายระบบดาวเทียมสื่อสารโลกอ่ะมาดูกันตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะผู้เชี่ยวชาญขึ้นบัญชีดำห้าวัตถุขยะอวกาศอันตรายพร้อมเฝ้าระวังจับตาดูทุกความเคลื่อนไหวนะครับเนื่องจากอาจก่อให้เกิดความเสียหายกับดาวเทียมดวงอื่นๆในวงโคจรของโลกได้ในปัจจุบันครับพื้นที่อวกาศรอบดาวเคราะห์โลกของเรานั้นเต็มไปด้วยดาวเทียมหลายพันดวงจากนานาประเทศนะครับที่ทำให้ระบบการติดต่อสื่อสารของมนุษย์ในโลกยุคสมัยใหม่นะดำเนินไปได้อย่างราบรื่นเสมอมาแต่ทว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด เอ่อ ยี่สิบเจ็ด มกราคมขออภัยนะยี่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับที่เอ่อชิ้นส่วนจรวดเก่าและดาวเทียมที่ไม่ได้ใช้งานแล้วของรัสเซียได้โคจรมาเฉียดกันในระยะเพียงหกเมตรเท่านั้นหกเมตรนี่ระยะใกล้ๆเลยนะผู้เชี่ยวชาญจากหลายภาคส่วนมองว่าเหตุการณ์นี้เกือบทำให้พื้นที่อวกาศรอบโลกนั้นเนี่ยกลายเป็นอัมพาตได้นะเพราะการชนของวัตถุในอวกาศนั้นสามารถสร้างเศษขยะเล็กๆนับแสนชิ้นขึ้นมาโดยมีคุณสมบัติไม่ต่างอะไรไปจากกระสุนปืนที่เดินทางรอบโลกด้วยความเร็วหลายพันกิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเป็นอันตรายอย่างมากนะต่อดาวเทียมดวงอื่นๆมิหนำซ้ำครับในวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยดาวเทียมรุ่นเก่าของรัสเซียรัสเซียอีกดวงหนึ่งนะครับก็ได้เกิดระเบิดนะก็ได้ระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆเลยนะโดยไม่ทราบสาเหตุซึ่งสถานีสังเกตการภาคพื้นสามารถตรวจจับได้ว่ามีเศษชิ้นส่วนแตกออกมาถึงแปดสิบห้าชิ้นด้วยกันนะอย่างไรก็ดีทั้งสองเหตุการณ์นี้ล้วนอยู่ในบัญชีรายชื่อวัตถุเฝ้าระวังที่ผู้เชี่ยวชาญด้านขยะอวกาศเฝ้าติดตามกันมานานหลายปีแล้วโดยมีห้าวัตถุที่มีความเสี่ยงมากที่สุดดังต่อไปนี้ครับวัตถุแรกเลยก็คือซากจรวดและดาวเทียมสอดแนมจากยุคสงครามเย็นในยุคที่ชาติอภิมหาอำนาจระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตในอดีตนั้นเนี่ยต่างแข่งขันกันเพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ทางเทคโนโลยีดาวเทียมสอดแนมก็ได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการสอดส่องฝ่ายตรงข้ามจากระยะไกลถึงกระนั้นครับหลังจากที่สหภาพโซเวียตล่มสลายลงในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับดาวเทียมสอดแนมก็ได้ถูกปลดประจำการลงตามไปด้วยโดยปราศจากการปรับเปลี่ยนทิศทางวงโคจรอย่างถูกต้องเหมาะสมจึงส่งผลให้ดาวเทียมสอดแนมจำนวนมากต่างลอยไปมาอย่างไร้ทิศทางนะบนวงโคจรของโลกซึ่งรวมไปถึงเศษซากจรวดรุ่น เอส แอล สิบหก นะ เอส แอล สิบหก เนี่ยนะหรือจะเป็น เอส แอล สิบหก ก็แล้วแต่ที่จะเรียกนะครับที่เป็นพาหนะขนส่งดาวเทียมสอดแนมส่วนใหญ่ไปยังอวกาศอีกด้วยนะครับโดยความน่ากังวลอยู่ที่ว่าเศษซากจรวดของอดีตสหภาพโซเวียตนั้นเนี่ยค่อนข้างมีขนาดใหญ่ใกล้เคียงกับขนาดของรถประจำทางนะรถเมล์เลยนะซึ่งจัดว่าเป็นขยะอวกาศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและน่ากังวลที่สุดในปัจจุบันเนื่องจากเชื้อที่เพลิงนะเชื้อเพลิงที่จรวดรุ่น เอส แอล สิบหก ใช้นั้นเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงจำพวกที่ให้แรงขับต่ำขนาดของถังเชื้อเพลิงในตัวจรวดจึงต้องมีขนาดใหญ่ตามไปด้วยครับชนิดต่อมาชนิดที่สองนะวัตถุที่สองเลยก็คือเศษซากจากการทดสอบขีปนาวุธทำลายดาวเทียมครับในปีคริสต์ศักราช สองพันเจ็ด ครับทางกองทัพจีนได้ทดสอบขีปนาวุธทำลายดาวเทียมสำรวจสภาพอวกาศของตนที่มีน้ำหนักกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมซึ่งได้ก่อให้เกิดเศษซากขยะอวกาศประมาณ สามพันห้าร้อย ชิ้นในที่เดินทางด้วยความเร็วกว่า สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงรอบวงโคจรของโลกเหตุการณ์นี้จึงนับได้ว่าเป็นเหตุเป็นหนึ่งในเหตุการณ์เกิดขยะอวกาศที่ร้ายแรงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ซึ่งเศษซากที่หลงเหลือจากการทดสอบเอ่อทดลองขีปนาวุธนี้เนี่ยคาดว่าเป็นนะจำนวนวัตถุ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เข้าไปโคจรเฉียดดาวเทียมสื่อสารต่างๆเมื่อปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาปีที่แล้วนี้เองนะครับแล้วต่อมาวัตถุที่สามครับวัตถุอันตรายที่สามเลยก็คือดาวเทียมสำรวจทรัพยากรเก่านอกจากนี้ทางฝั่งองค์การอวกาศยุโรปที่มักแสดงตนเป็นผู้นำด้านการใช้พื้นที่ในอวกาศอย่างยั่งยืนนั้นก็กลับมีขยะอวกาศไม่ต่างจากชาติอื่นนะที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญกังวลเช่นกันซึ่งก็คือดาวเทียมสำรวจทรัพยากรนะ เอ็น วี แซด นะคุณผู้ฟัง เอ็น วี แซด นะครับที่มีน้ำหนักระหว่าง แปดจุดแปด ตันน้ำหนักระหว่างนะครับ แปดจุดแปด ตันได้ทำงานผิดพลาดขึ้นมาจนศูนย์ควบคุมไม่สามารถติดต่อกับดาวเทียมดวงนี้ได้ในช่วงปีคริสต์ศักราช สองพันสิบสอง นะครับทำให้ดาวเทียม เอ็น วี แซด นะกลายเป็นขยะอวกาศขนาดยักษ์ไปในที่สุดในขณะที่ทางฝั่งองค์การ นาซา ของสหรัฐนะครับก็เคยเผชิญกับความล้มเหลวในการปลดดาวเทียมสำรวจทรัพยากรรุ่นเก่าจำนวนเจ็ดดวงให้ตกลงมาเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศโลกซึ่งดาวเทียมที่ยังคงลอยค้างอยู่นั้นมีขนาดใหญ่กว่า หนึ่ง ตันถึง สี่ ตันทั้งสิ้นนะครับต่อมาวัตถุที่สี่ครับกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลครับหลังจากที่กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลได้รับการซ่อมแซมอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆและปรับระดับวงโคจรโดยกระสวยอวกาศแอตแลนติกเป็นครั้งสุดท้ายในปี ส องพันเก้า นะปีคริสต์ศักราชนะครับองค์การ นาซา ก็ได้ปลดประจำการกระสวยอวกาศทั้งหมดออกไปจากฝูงบินทำให้ไม่มียานอวกาศลำไหนที่มีศักยภาพเพียงพอที่จะช่วยปรับระดับวงโคจรของกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลให้คงที่ได้อีกต่อไปเพราะฉะนั้นในอนาคตกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลจึงมีความเสี่ยงที่จะลดระดับลงมาสู่พื้นที่ที่มีดาวเทียมสื่อสารโคจรไปมาอย่างหนาแน่นได้นะฮะมิหนำซ้ำนักวิทยาศาสตร์ก็ยังได้คาดการณ์ว่าถึงแม้กล้องฮับเบิลจะลดระดับลงได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ไปชนกับวัตถุใดๆน้ำหนักที่มากกว่า สิบสองจุดสอง ตันของกล้องตัวกล้องนะตัวกล้องนั้นเนี่ยกลับมากเกินกว่าที่ชั้นบรรยากาศของโลกจะเผาไหม้จนหมดได้จึงมีความเสี่ยงที่เศษซากของกล้องโทรทัศน์ฮับเบิลเนี่ยจะตกลงมาใส่พื้นที่ที่คนอาศัยอยู่ได้อีกด้วยนะฮะโอ้โหอ่ะมาดูวัตถุชิ้นสุดท้ายนะครับที่เป็นวัตถุอันตรายชิ้นที่ห้าก็คือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตดาวเทียมจากภาคเอกชนครับในปัจจุบันบริษัทภาคเอกชนอย่าง SpaceX นะครับแล้วก็ OneWeb เนี่ยต่างมีความต้องการที่จะส่งดาวเทียมนับพันดวงเข้าไปโคจรในวงโคจรระดับต่ำของโลกเพื่อสร้างเครือข่ายระบบอินเทอร์เน็ตดาวเทียมขึ้นมาแข่งขันกับระบบอินเทอร์เน็ตสายเคเบิลใต้ทะเลที่มีอยู่เดิมนะครับซึ่งผู้เชี่ยวชาญคาดว่าการส่งดาวเทียมจำนวนมากขึ้นไปในวงโคจรโลกอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยอาจเพิ่มความเสี่ยงในการปะทะกับเศษซากขยะอวกาศชิ้นอื่นๆนะครับได้มากขึ้นกว่าเดิมนะอ่ะนี่คือสิ่งที่เราจะมาทำความรู้จักนะครับสิ่งที่เราได้ทำความรู้จักแล้วเนาะกับเรื่องราวของขยะอันตรายนะครับว่าห้าวัตถุขยะอวกาศอันตรายห้าชนิดเนี่ยที่เสี่ยงทำลายระบบดาวเทียมสื่อสารโลกนะครับบางทีอาจจะมีมากกว่านี้หรือไม่นะฮะก็เป็นเรื่องของอนาคตข้างหน้านะครับอ่ะแต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ได้ทำความรู้จักกับห้าวัตถุนะห้าวัตถุอวกาศอันตรายนะที่มีความเสี่ยงต่อการไปทำลายดาวเทียมสื่อสารโลกกันเรียบร้อยช่วงนี้วิทย์สถานโลกครับนะสถานกันจริงๆนะฮะมาถึงท้ายรายการครับใครที่ฟังกันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะก็นะไปฟังย้อนหลังกันได้นะครับกับทาง YouTube ของ RMUTP Live นะครับเข้าไปแล้วก็อย่าลืมนะครับเลือกรายการที่ชื่นชอบแล้วก็เลือกตอนที่อยากจะฟังนะมีหลายคลิปเสียงที่คุณผู้ฟังสามารถที่จะเลือกฟังได้อย่างตามใจชอบเลยนะครับเข้าไปก็นะกดเข้าไปแล้วฟังกันได้เลยนะครับอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะฟังกันได้กับทาง YouTube ของ RMUTP Live และถ้าไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆฟังไว้เลยครับสองขั้นตอนเท่านั้นขั้นตอนแรกนะเข้าไปที่ YouTube RMUTP Live แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ครับและขั้นตอนที่สองอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live รวมถึงรายการนี้ด้วยรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับฝากไว้ด้วยครับหมดเวลาครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดเจอกันใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีครับผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด